ตามคาด คู่รักสุดฮอตเลิกกันแล้ว หลังเปิดตัวคบไม่กี่เดือน ยูบินวันเดอร์เกิร์ลและนักเทนนิสควอนซุนวูเลิกกันแล้ว เมื่อวันที่ 5 มิถุนายน LE Entertainment ต้นสังกัดของยูบินประกาศว่า ยูบินและควอนซุนวูเลิกกันแล้ว พวกเขาตัดสินใจเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน และสนับสนุนซึ่งกันและกัน ทั้งสองพัวพันกับข่าวลือการเลิกราเมื่อพวกเขาเลิกติดตามบัญชีของกันและกัน และลบภาพคู่ออกทั้งหมด พวกเขายอมรับการเลิกราอย่างเป็นทางการ หลังประกาศเปิดตัวคบกันได้เพียง 5 เดือน ควอนซุนวู นักเทนนิสชื่อดังของเกาหลีใต้เพิ่งมีประเด็นข่าวดังไปทั่วโลก ในคลิปไวรัลหัวร้อนในการแข่งขันเทนนิสเอเชียนเกม ครั้งที่ 19 หางโจวเกมที่ประเทศจีน ที่แพ้ให้กับบูมกสิดิตสำเร็จนักเทนนิสไทยวัย 22 ปีมือ 636 ของโลก ควอนซุนวูระเบิดความโกรธต่อความพ่ายแพ้ โดยการฟาดแร็กเก็ตใส่พื้นจนหัก รวมถึงพฤติกรรมไร้มารยาทไม่จับมือกับกรรมการและเพื่อนร่วมสนามแข่ง แสดงให้เห็นถึงความไม่มีน้ำใจนักกีฬา